ในเขตเทศบาลตำบลทองผาภูมิและแถวแถวหมู่หนึ่งบ้านท่าขนุนตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิเนี่ยปรากฏว่านี่นะคุณผู้ชมขาวโพลนแบบนี้ไม่ใช่หมอกนะครับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มหมอกควันไฟป่าที่ลอยลงมาปลักปกคลุมค่อนข้างเยอะมากทำให้คนที่สัญจรไปมาเนี่ยมองไม่เห็นตัวตลาดทองผาภูมิเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันก่อนนะฮะส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่พอสมควรและก็นักท่องเที่ยวคืออย่างที่บอกไปกาญจนบุรีช่วงนี้คนไปเที่ยวเยอะและเนี่ยดูนะฮะสภาพอากาศออกมาแบบนี้มันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับตอนนี้แม่ค้าในตลาดเองก็บอกว่าไฟป่าในปีนี้มาเร็วมากนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้มีควันเยอะมากทำให้แสบแสบตาต้องสวมแมสเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะครับมีไฟไหม้ป่าจากภูเขารอบข้างก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับเดี๋ยวฟังเสียงแม่ค้านิดนึงนิดนึง
เต็มไปหมดเลยมองไม่เห็น วินิทัศน์ภูเขาพวกภูเขาพวกวิวอะไรเลย นักท่องเที่ยวบ่นกันแล้วตอนเนี้ย <chuckles>
จังหวัด